ทำไมปั๊มวิว TikTok แล้วสถานะเสร็จแต่ยอดไม่ขึ้น ช่วงนี้ผมเชื่อว่าหลายคนเจอเหมือนกันนะครับ สั่งปั๊มวิว TikTok ไปแล้วสถานะเสร็จสิ้น แต่พอไปดูคลิปยอดไม่ขึ้นนะครับ หลายคนเลยคิดว่าเว็บพังหรือว่าโดนโกงคลิปนี้จะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจตรงกันนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมไป Copy ลิงก์มาละเพื่อนๆ TikTok เขามีการอัปเดตนะเพื่อนๆ ทางเซิร์ฟเวอร์คลิปใหม่ก็ยังไม่ผ่านการประมวลผลนะครับ อันนี้ผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับ วิธีแก้นะเพื่อนๆ จริงๆมันต้องลงคลิป 1 ชั่วโมงก่อนถ้าให้ชัวร์นะครับ เนี่ยผมวางลิงก์ให้ดูนะครับ เมื่อกี้ผมไปเอาลิงก์โปรไฟล์มาแล้วเพื่อนๆใช้มันค้าง แล้วก็จะทำให้เพื่อนๆดู ว่ากรณีที่มันค้าง แล้วเราจะแก้ไขแบบไหนนะครับ นี่ครับ เนี่ยดูประวัติการสั่งซื้อเราสั่งซื้อเสร็จกดไปได้เลยครับ นี่ครับเพื่อนๆ ด้านขวาเพื่อนๆ นี่ครับมันจะมีปุ่มยกเลิกเห็นไหม ถ้ามันค้างเกิน 10 นาที แสดงว่ามันค้างแล้วไม่ขึ้นแล้ว เพราะว่าบางคนจะลงคลิปทันทีนะเพื่อนๆ วิธีแก้นะครับ กดยกเลิกไปเลยครับนี่ครับเดี๋ยวผมกดให้ดู แล้วเราก็ใส่ใหม่ครับ เพราะว่าคลิปที่ลงใหม่เนี่ย100 คลิป มันจะติดแค่ 5-10 คลิปนะเพื่อนๆ เนี่ยพอเขายกเลิกให้เราละ เราก็ไปใส่ใหม่นะเพื่อนๆจนกว่าจะขึ้น หรือถ้าไม่มีปุ่มยกเลิก เราก็รอหน่อย ถ้าไม่มีจริงๆก็เอาเลขรหัสด้านหน้านะ ส่งให้แอดมินเลยครับ บอกว่าขออนุญาตยกเลิก แอดมินก็จะทำการยกเลิกให้นะครับเพื่อนๆ ต้องย้ำก่อนนะครับว่าอาการนี้ไม่ได้เกิดจากเว็บพังนะเพื่อนๆ แล้วก็ไม่ได้มีใครโกง แต่เป็นจังหวะระบบ TikTok ล้วนๆเลย เพื่อนๆก็ลองมาทำตามผมดูนะครับ วิธีแก้เบื้องต้นนะครับเพื่อนๆ ปัญหาเกี่ยวกับยอดวิว TikTok ตอนนี้มีการอัปเดตบ่อยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะทยอยมาอัปเดตทำคลิปให้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ